ชุมชนบ้านมอตตะนอย หรอยจัง TRANG มีแบบนี้ด้วย วิถีชีวิตบ้านมอตตะนอยยังมีความดิบๆอยู่มาก อยากให้มาลองเที่ยวกัน เริ่มตอนหัวเช้าเดินเล่นดูของกินต่างๆของชาวบ้าน มีของกินพื้นบ้านมากมาย มาที่นี้ต้องกินข้าวเหนียวปลาเค็ม ขนมตายาบหากินยากห้าบาท ข้าวเหนียวสังขยาห้าบาท ข้าวเหนียวปิ้งห้าบาท
ปลาเค็มฟรีค่ะ
ของดีของพื้นบ้านราคาถูก กินแล้วต้องบอกว่าหรอยจังหู้ ไปชมวิถีชาวบ้าน ชมการขุดหาแป้งเท้ายายหม่อม เป็นแป้งหายากกรรมวิธีทำแบบโบราณ นั่งซาเล้งชมทะเล เมื่อน้ำลดสามารถเดินชมศาลหลังมังกรเผือกได้ เดินบนเนินทรายกลางทะเล ถือเป็นไฮไลท์ด้านการท่องเที่ยวของชุมชนบ้านมอตตะนอย เทนี้ไม่มีธนาคารให้กดเงิน แต่มีธนาคารปูมาที่ช่วยให้ชาวบ้านหาปูได้อย่างยั่งยืน มีธนาคารป่าโกงกางที่สำคัญต่อสัตว์น้ำน้อยใหญ่ มีธนาคารหญ้าทะเล เป็นแหล่งที่อยู่อาศัย แหล่งหากินของสัตว์น้ำต่างๆ ธนาคารเหล่านี้ช่วยให้ชาวบ้านมีเงินเข้าอย่างยั่งยืนจากอาชีพประมง นั่งซาเล้งไปชมการทำอุปกรณ์จับสัตว์น้ำ เริ่มตั้งแต่ตอกไม้ ร้อยเชือก เอาใบไม้มาโปะ ให้กลมกลืนกับธรรมชาติ ฟังเรื่องราวและภูมิปัญญาการทำประมงของชาวบ้าน และออกไปดูการจับสัตว์น้ำกันจริงๆ เอาเรือขึ้นฝั่งเพื่อนำไปขาย และบนฝั่งก็มีอาชีพที่เกิดขึ้นต่อเนื่องอีกมากมาย ด้วยการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ชาวบ้านสามารถหาสัตว์น้ำได้ตลอดปี มีรายได้เลี้ยงชีพตลอดไป ดูการผลิตท่อไว้อนุบาลสัตว์น้ำ ขนท่อลงเรือ ระหว่างการเดินทาง ชมป่าโกงกางที่กินพื้นที่กว่า สามพัน ไร่ ไม่แปลกที่หาดมอตะนอยแห่งนี้จะอุดมสมบูรณ์ มีปูเต็มชายหาด ทำกิจกรรมวางท่อลงเล ปล่อยปูไข่นอกกระดองคืนธรรมชาติ ปลูกหญ้าทะเล ปลูกป่าชายเลน กว่าต้นจะโตก็ต้องใช้เวลานาน ต้องช่วยกันปลูกตั้งแต่วันนี้ พักกินอาหารกันก่อน มาชมวิถีชาวเลก็ต้องกินของเล อาหารทะเลสดๆ ตัวใหญ่ๆ น้ำจิ้มหรอยๆ เดินย่อยด้วยการชมชาวบ้านซ่อมเรือ พร้อมข้อคิดการใช้ชีวิตเทวา
ซ่อมเรือไม่ยากครับผมแต่ซ่อมรักมันยากกว่า
อายาลก้า มาท่าน เดินเล่นบนชายหาด ดูเด็กๆบนชายหาด ชมวิถีชีวิตที่ชายหาด ขับรถบนชายหาด ไปเล่นฟุตบอลชายหาด อย่าลืมรักษาชายหาดกันนะ น้ำลงก็เล่นที่หาด น้ำขึ้นก็เล่นในเล เทนี้ยังมีของดีอีกมากมาย มาตามหาความสนุกก็ได้ ตามหาความสงบก็ดี เที่ยวแบบอนุรักษ์ เที่ยวแบบเข้าใจวิถีชีวิต เที่ยวชุมชนบ้านมอตตะนอย